Hello everybody, welcome back to my class นะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ family นะครับ แต่ว่านี่เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ ก็คือครอบครัว Jetsons Family นะครับ มันอาจจะเป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่เป็นตำนานเหมือนกันนะ เรื่องนี้ นักเรียนอาจจะไม่ทัน สมัยนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาดูก่อนก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เตรียมแบบฝึกหัดนะครับ เล่มสีขาวอีกเหมือนเดิมนะครับ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นหน้าของแผนผังครอบครัวนะครับ อ่า ไปต่อแล้วนะ อ่า นะครับ นักเรียนเห็นรูปแรกไหม รูปแรกก็คือ Jetsons Family นะครับ ก็คือครอบครัว Jetson นั่นเองนะครับ ครอบครัว Jetson ก็คือ เนี่ยก็คือตามภาพเลยนะครับ ครอบครัวเขามีหมา มีแมว มีหุ่นยนต์ ใช่ไหม อ่า มีคุณพ่อคุณแม่ มีลูกชาย ลูกสาว พี่สาว นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ ให้มาแค่ตัวเดียวเลยนะครับ ชื่อว่า เอลรอย นะครับ ผู้ชาย เด็กผู้ชายผมสีทองนะครับ ที่ ชื่อว่า เอลรอย เห็นไหมสีม่วงๆ เห็นไหมครับ ด้านล่างสุดเลย ที่ทำหน้าแบบชั่วชั่วร้ายชั่วร้ายหน่อย เห็นไหม อ่า เรามาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ เอ่อ อ่ะ มาดูเลยนะครับ อ่า ข้อ A นะครับ นักเรียนดูข้อ A โจทย์เขาให้ keyword มาแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเอาชื่อเหล่านั้นไปใส่ให้ตรงกับภาพนะครับ ความสัมพันธ์นั่นเอง อ่า ข้อ A บอกว่า Judy is Elroy sister นะครับ เรามาแปลข้อ A กันก่อนนะ ข้อ A มันบอกว่า Judy เนี่ยเป็น Judy เป็นพี่สาวหรือน้องสาวของเอลรอยนะครับ เอลรอยคือเด็กผู้ชายคนสีม่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องเป็นพี่สาวน้องสาวในวัยเดียวกันมากที่สุดเนี่ยก็คือข้อสามนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อสามนักเรียน ในข้อสามนะครับ นักเรียนให้ใส่ตัวอักษรสีฟ้าตัวนี้ไป ใส่ไปหรือยัง เลขสามนะหาเลขสามก่อนให้เจอ แล้วก็ใส่ตัวอักษรสีฟ้าตัวนี้ไปนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเสื้อ อ่า ผู้หญิงผมสีสีขาวเนี่ยชื่อจูดี้นะ ใส่ตัวสีฟ้าไปนะครับ ต่อไปครูเจมไปต่อนะ ใครไม่ทันก็ stop เองนะ ต่อไปข้อ B นะครับ Judy is Elroy mom นะครับ Judy is Elroy's mom Judy คือ Elroy คำนี้ Elroy คำนี้แปลว่า ก็คือเด็กคนเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาสองคนเนี้ยสองพี่น้องคนเนี้ยเราได้แล้วถูกไหม เราเหลือแต่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ในแถบสีส้มฝั่งนี้ฝั่งขวามือไอ้ฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่า เอลรอยจูดี้นะ ข้อ B บอกว่าจูดี้เนี่ยเป็นแม่เอ้ยจูดี้เนี่ย อ่าโจทย์ผิดนะครับ นักเรียนข้อข้อ B ให้เปลี่ยนข้อ B เนี่ยเป็น Jane นะครับ J A N E นะครับแต่ครูเจม อ่า นักเรียนดูโจทย์ข้อสองในหนังสือเองเลยนะครับ ข้อนี้ ข้อในในสไลด์ผิดผิดนะ อย่าไปจดตามครูเจมนะไอเนี่ยครูเจมต้องไปแก้ละ ในข้อ B นะครับ นักเรียนเห็น J A N E ไหมเจนคำนั้นนะคือเด็กผู้หญิง เอ้ยเป็นชื่อผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของผู้หญิงผมขาว หมายความว่าข้อสองนะครับ ข้อสองให้นักเรียนเนี่ยใส่ชื่อเจนคนนั้นไปนะครับ ข้อสอง อ่ะต่อไปนะครับ ข้อ C นะครับมันบอกว่า George is Elroy's dad นะครับ ทีนี้เรามาดู Elroy อีก Elroy เรารู้แล้วว่า Elroy เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายนะครับ เสื้อ อ่าที่เสื้อสีเขียวสีม่วงข้างล่างเห็นไหม อ่าทีนี้คำว่าจอร์จเนี่ย คำนี้อ่านว่าจอร์จเขาบอกว่าจอร์จเนี่ยเป็นพ่ออ้าวแสดงว่าเรารู้เลยนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยต้องเป็นพ่อนะครับ ชื่อว่าจอร์จแน่นอน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ข้อหนึ่งตอบคำว่าจอร์จนะ ข้อ C เนี่ยนักเรียนเห็นตัวสีฟ้าข้อ C ไหม นั่นแหละคือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะครับจอร์จนักเรียนจดใส่คำนี้ไปในหนังสือได้เลยนะ อ่า ทีนี้สมาชิกในครอบครัวมีจอร์จมีเจน มีเอลรอยมีจูดี้นะครับสามคนครบสี่คนครบแล้ว ทีนี้เหลือสี่ห้าหกนะครับทีนี้ข้อพวกนี้มันจะแบบเป็นพวกสัตว์เลี้ยงแล้วก็หุ่นยนต์รับใช้ต่างๆนะ อ่าเรามาดูกันนะครับ ข้อ D มันบอกว่า อยู่ๆเขาบอกว่า โรซี่ขึ้นมาเรายังไม่รู้ว่าโรซี่คือใครนะเรามาดูตัวสีเขียวๆครับโรซี่มันแปลว่าอะไร Rosie is the Jetsons fat uh, robot นั่นเองเขาบอกว่า โรซี่เนี่ยนะเป็นเจตสันคำนี้คือชื่อตระกูลของเขานะครับชื่อตระกูลเจตสันนะครับ robot หุ่นยนต์ โรซี่เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ของครอบครัวเจตสันน่ะนักเรียนคิดว่าข้อไหนที่มันเหมาะสมที่สุดล่ะ ในข้อสี่ ห้า หกเนี่ยมันจะมีหุ่นยนต์อยู่ตัวนึงถูกไหม นั่นแหละคือคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าครับใส่คำว่าโรซี่คำข้อ D ไปสีส้มไอ้สีสีฟ้า ข้อ D ไปนะครับใส่คำว่าโรซี่คำนี้ไป อ่าใส่หรือยัง Rosie is the Jetsons robot นะครับ ต่อไปนะครับ เรามีเอ่อ เรารู้โรซี่แล้วใช่ไหม ทีนี้ข้อห้าตัดออกไปได้เลยเพราะว่าข้อห้ามีแล้วนะครับ ต่อไปเหลือข้อสี่ข้อหกอ่ะเหลือข้อสองข้อนี้ลุ้นกันเลย ข้อ E มันบอกว่า Orbity Orbity ก็คือชื่ออะไรไม่รู้แหละคุณเจมยังไม่บอก is the Jetsons other pets other pet นั่นเอง เขาบอกว่า Orbity เนี่ย เป็น สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยของครอบครัวเจตสัน หมายความว่าอย่างไร นักเรียนเห็นไหมนักเรียนคิดว่าข้อสี่ข้อหกเนี่ยอันไหนเป็นสัตว์เลี้ยงเหมาะสมกว่าล่ะ อีกสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งชนิดนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเป็นครูเจมส์ตอบนะ หมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยคือตรงตัวแต่พอมีคำว่า other คำนี้ไปคำสีเขียวอะ คำสีเขียวข้างๆคำข้อ E อะครับคำแรกคำสีเขียวคำแรกของข้อ E อะ other คำนั้นแปลว่า อื่นๆหลายๆนะครับสัตว์เลี้ยงอื่นๆอีกหมายความว่าต้องไม่ใช่สุนัขละต้องเป็นเอเลี่ยนตัวนี้ที่มีสปริงเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับในข้อที่หกนะครับ orbity orbity นะครับ เอามาใส่ในช่องของ row เอ้ย เอามาใส่ในช่องของตัวข้อหกได้เลยนะครับ orbity ข้อ E มาใส่ตัวอักษรตัว ตัวสีม่วงตัวนี้นะครับ ต่อไปข้อ F นะครับ Astro is Jetson's dog อ่านักเรียนเห็น dog ปุ๊บนักเรียนรู้เลยนะครับว่า dog เนี่ย ต้องเป็นสุนัขแน่นอนนะ เพราะฉะนั้น Astro เนี่ยเป็นเป็นสุนัขของครอบครัวเจสัน ก็ไม่ต้องก็ตรงตัวเลยเนี่ยมีสุนัขอยู่ตัวเดียวในภาพนี้นะครับก็ตอบ สุนัขเนี่ยใส่คำว่า Astro ไว้นะครับหมาชื่อ Astro นะครับ อ่านักเรียนหวังว่าครูเจมหวังว่านักเรียนคงจะได้รับคำตอบกันครบถ้วนหน้าแล้วนะก็อย่าลืมนะครับกลับไปทำนะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าของครอบครัวนี้นะครับครูเจมส์ได้เฉลยไปหมดแล้วนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ apostrophe s เนี่ยก็มีออกสอบเหมือนกันนะที่คุณครูเจมส์เตรียมข้อสอบไว้นะครับ แล้วก็สมาชิกของครอบครัวนี่ก็ถือว่ามีคำมีข้อสอบเหมือนกันนะอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับครูเจมส์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย